สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีบ้านนอกชาวดินครับ มื้อนี้มาเบิ่ง มันอายุสี่เดือนครับพี่น้อง นี่ครับ คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมลงไปนะครับที่ผมปลูกนะครับช่วงเดือน กันปลายเดือนกันยานะครับผม นี่ครับเอา มาให้พี่น้อง เอฟ ซี อัปเดตให้เบิ่งครับผม อันนี้มันอีเหลืองหน่อยครับ นี่ครับอายุสี่เดือนครับ ลำต้นก็สิประมาณ เพียงแอวนี่แหละครับ บ่บ่ใหญ่ปานใดครับไอ้ลำลำสิบ่ปานใดเด้อครับเด้อ แต่ว่าเรื่องของ การแตกหัวนะครับนี่ครับ นี่ครับ แตกดีครับ เกือบทุกต้นเลยครับนี่ครับ ในพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่ครับ ช่วงหน้าฝน มันอันหึมแห้งครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้ามาฝากพี่ฝากน้อง เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ บรรยากาศเช้าๆครับ อากาศเย็นๆพามาเบิ่งสวน ไร่มัน นี่ครับ หญ้าก็บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเด้อครับนี่ <coughs> ฉีดฮอร์โมนใส่ ปุ๋ยปกติครับ แต่ว่า พยายามเอาหุ่นหญ้ามันได้ครับมันนี่สิงามเลยครับ แต่ของผมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอเวลาอีกประมาณสองเดือน ยังจะขุดออกครับตอนนี้มันก็ทางอุบลก็ ราคาอยู่ที่ บาทแปดสิบครับ มันสดครับมันเส้น มันแห้งก็อยู่สี่บาทสามสิบตังค์นะครับ พี่น้องทาง อันอื่นเป็นจั่งใดแน่น้อทางจังหวัดอื่น ครับผม ราคาดีบ่มันปีนี้ สู้ๆเด้อครับเด้อ เฮ็ดจั่งใดได้ครับอาชีพเกษตรกรมันต้อง มีความเสี่ยงนะครับผม แต่เราก็ต้องเฮ็ดคือเก่าครับเราเป็นคนเฮ็ดแต่ว่า ผู้พ่อค้าคนกลางเป็นคนให้ราคาครับ ผู้ผลิตนี่เราก็ได้แค่ผลิตนะครับเขาว่าราคาเท่าใดเราก็ต้องได้ขายนะครับ ยามเราต้องการที่จะเอาออกแล้ว นี่ครับ เป็นอีเหลืองน้อยเครื่องนึงแล้วก็เป็น มันพวงเพชรอีกเครื่องนึงครับฝั่งทางผุนครับ โซน ทางผุนครับเป็นพวงเพชร นี่ครับ หน้าฝนนี่บ่ได้หยังเลยครับ เน่า ก็เลยตัดสินใจไถปลูกใหม่เลยครับเป็นจั่งใดก็นี่ครับใบกำลังเหลืองกำลังอันนี้ น่าจะ ลงแป้งนะครับตอนนี้ช่วงนี้กำลังจะลงแป้งนะครับ สี่สี่เดือน แต่ว่าบ่ทันได้ระเบิดหัว ก็คือเอาลองเบิ่งครับลองผิดลองถูกเบิ่งครับ มาเฮ็ดการเกษตรใหม่ครับมือใหม่ นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ นี่ครับ <coughs> ในพื้นที่ เฮ็ดสวนนะครับตั้งแต่กลับมาอยู่บ้านได้ครบหนึ่งปีนะครับ มีหยังพัฒนาขึ้นแหน่มีหยัง ขึ้นมาแหน่เกิดขึ้นมาใหม่แหน่นี่ครับก็สิเป็น <coughs> หม้องนี้สิเป็นหม้องเลี้ยงปลาครับ นี่ครับ เลี้ยงปลานิลปลาตะเพียนผมก็เคยถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้ว ตอนนี้สิเป็นปลาผักกะแยง ครับ ปลาผักพายเทิงๆ อันนี้จะเป็นสวนยางที่กรีดนี่ครับ สามร้อยต้น หญ้าปลูกให้งัวนะครับ <coughs> นี่ครับ พื้นที่ตอนนั้นยังว่างอยู่ครับกับปลูกข้าวโพดครับทั้งดุมนั่น นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆให้พี่น้องได้เบิ่ง คุณครับ <coughs> หม่องกำลังเฮ็ดบ้านก้อนดินครับ <coughs> กำลังปั้นก้อนดินอยู่เทิง นี่ครับ <coughs> นี่ครับ ผมว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ พึงพอใจอยู่ครับส่ำนี้ <coughs> หนาวแฮงครับ อุบล อำเภอสิรินธร นะครับ มันอายุสั้นนะครับนี่ นี่ครับ ผลตอบรับก็โอเคครับ อันดับแรก ผมก็สิเว้าให้พี่น้องให้ฟังว่าตอนแรกเราก็ ก่อนสิปลูกขึ้นมาจั่งซี้เราก็ ไถ ไถพรวน ไถพรวนแล้วปุ๊บก็ เอาขี้ไก่แกบเรานะครับซื้อสอบละยี่สิบห้าบาทนะครับลง กับปุ๋ย ปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้ครับหรือว่าปุ๋ยยูเรียบวก กับ ปุ๋ยสิบห้า สิบห้า สิบห้าก็ได้ครับ หรือสิบหก สิบหก สิบหกก็ได้ นะครับ เอาหว่านเลยครับหว่านไปเลย ไถแล้วก็หว่าน ขี้ไก่แกบก็หว่านบัดนี้ หลังจากหั้นก็ยกร่องครับ ยกคูมันขึ้น ลำมันก็แช่น้ำยาเร่งรากนำ พอแช่แล้วปุ๊บก็เอาขึ้นใส่กระสอบมัดมัดไว้ ให้มันแตกตาขึ้นมาประมาณค่าสองข้อมือนี่แฮ่งดีแรงครับ ให้มันแตกออกเลยพี่น้อง บ่ต้องเอาไปฟ้าวไปปลูก ให้มันแตกออกจากในกระสอบเราเปิดเบิ่ง อาทิตย์หนึ่งเราไปเปิดเบิ่งจนกว่ามันสิแตก ถ้ามันแตกขึ้นมาปุ๊บเราเอาไปปลูกบัดนี้ โอ้นับมื้อเลยครับ พี่น้องเคยเห็นมันการ์ตูนบ่ใหญ่บึบบึบบึบขึ้นเลยครับ เพราะว่าถ้ามันแตกตาแล้วมันซัดเลยครับเทิงมันได้กินมวลเรารองฝุ่นรองปุ๋ยไว้นี่ครับ บาดหลังจากหั้นเราก็สิบห้ามื้อเราก็ฉีดฮอร์โมนทางใบครับ ฉีด ของผมก็ใช้โฟร์ทรีครับ โฟร์ทรีอาหารเสริมแล้วก็ขาดบ่ได้อีหลีเด้อครับว่าทุ่งเศรษฐีเรานี่ยี่สิบห้าห้าห้าใส่โลดครับฉีดใส่กับโฟโฟร์ทรีฉีดยามมื้อเช้าฮอดถึงเก้าโมงพอหลังจากหั้นเราก็เบิ่งดูแลหญ้าหญ้านี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ วัชพืช ต้องเบิ่งครับ วัชพืชนี่พอเราอั่นควบคุมวัชพืชได้บัดนี้เราฉีดฮอร์โมนบัดนี้มันเรามันได้กินม่วนนั้นบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยครับบาดทีนี้กะว่าใหญ่ขึ้นมาพอสามเดือนแล้วบัดครับสิเพียงคอท่วมหัวไปเลยครับบาดนี้ ตอนแรกผมเฮ็ดบ่เป็นหรอกครับ ถามสูตรเพิ่นมาครับผมก็เลยแบ่งปันพี่น้อง เพื่อผู้ใดอยากเป็นแนวทางนะครับ ปลูกมันบ่งามบ่งามนี่ล่ะเฮ็ดคือผมเฮ็ดนี่ล่ะนี่ งามบ่งามก็ให้เบิ่งเอานี่ครับนี่ มันสี่เดือนนี่แต่ว่าหญ้าผมบ่ค่อยได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ถากเอามันบ่หลายถ้าผู้ใดอยากฉีดก็ฉีดครับผมอ่าคลิปนี้ผมก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะแล้วพ้อพบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ